ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปทัวร์ทำบุญนะครับ ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากเว็บใหญ่เว็บหนึ่งนะครับ เติมน้ำมันให้เรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเราจะไปถึงไหนกันนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ นะครับ ตอนนี้เราเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวออกเดินทางได้นะครับ ไปกันเลย ครับ เดินทางนะครับล้อหมุนแล้วครับ ออกจากซอยออกถนนเพชรเกษมนะครับ ตอนนี้ มุ่งหน้าไปที่วัดหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะถึงกี่โมงนะครับ ตอนนี้เราเริ่มออกเดินทางเวลา 10 นาฬิกานะครับไปเลยจ้า ครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับมุ่งหน้าไปถนนอยุธยานะครับ อยุธยาบางปะหันนะครับ การจราจรก็โล่งโปร่งสบายนะครับ มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ ยาวๆไปเลยครับ อีกหลายร้อยกิโลครับกว่าจะถึงนครสวรรค์ ครับตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปอำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถนนก็โล่งโปร่งสบายนะครับ ตอนนี้ ครับอ้าวใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ ตอนนี้เราเข้ามา ถึงหน้าประตูวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าวัดไปพร้อมกันนะครับ เลี้ยวขวานะครับ ตอนนี้เรามาถึงวัด ห้วยด้วนนะครับ หรือวัดทานทหารนะครับ ว้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ครับ นี่ก็เป็นภายในของวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแต่ละสถานที่ ไปนะครับ เดี๋ยวจะไป ที่ศาลากลางน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ศาลากลางน้ำนะครับ เพื่อทำการสักการะ นี่นะครับเป็นบริเวณ รอบๆวัดนะครับ มีพระอุโบสถนะครับ มีศาลา มีหอระฆัง สงสัยไม่เจอหลวงพ่อหรอกวันนี้ดูท่านะครับ แต่ก็โชคดีที่ได้มาถึงนะครับ มานะครับ วันนี้มีญาติธรรมมาด้วยนะครับ นี่นะครับดูความสวยงามของวัดนะครับ เอา นี่นะครับ ถอดแมส นะครับเรามีนางแบบกิติมศักดิ์นะครับ ดูนะครับนี่นะครับ นางแบบกิติมศักดิ์ โอเคนะครับ นะครับ อันนี้เป็นบริเวณวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในศาลากันนะครับไปครับตามมาเลยครับ นี่นะครับ เป็นศาลากลางน้ำนะครับ ชมบริเวณรอบๆวัด นี่นะครับ เราจะพาขึ้นไป สักการะพระข้างบนกันนะครับ มาถอดรองเท้าที่นี่เดี๋ยวเราพาเข้าไปใน ศาลากลางน้ำนะครับ ก่อนอื่นมาต้องถอดรองเท้านะครับ ถอดรองเท้าวางเรียงให้เป็นระเบียบนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ จะเป็น พญานาคนะครับ กำลังพ่นน้ำ อันนี้ภายในศาลากลาง น้ำนะครับ จะมี
ขอเชิญค่ะ มารับดอกไม้บูชาพระด้านนี้นะคะ ขอเชิญค่ะ ธูปเทียนบูชาพระอยู่ด้านนี้ค่ะ ขอเชิญนะคะ ร่วมสร้างเจดีย์กลางน้ำกับเจ้าคุณพัฒน์ปุญญกาโมนะคะ พระราชมงคลวัชราจารย์ค่ะคุณแม่คะ ธูปเทียนบูชาพระด้านนี้ แผ่นทองอยู่ด้านนี้นะคะ ขอเชิญค่ะ
แล้วเราไปไหว้ตรงไหน
ก็นี่ไงนี่ไง รถค่ะ ขอบคุณครับนะครับ ร่วมทำบุญสร้างเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อันนี้คือผู้มีจิตศรัทธาที่มาทำบุญ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พระนะครับที่จะร่วม ทางขึ้นนะครับ จะมีลิฟต์ด้วยนะครับ ขึ้นชั้นบนนะครับ แล้วก็จะเป็น บันไดนะครับ แล้วแต่นะครับ บางขั้นก็จะขึ้นลิฟต์นะครับ แล้วก็จะขึ้น บันไดนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะพามาขึ้นลิฟต์กันนะครับ ติ๊งน้องมีใครไปด้วยไหมครับ มีใครไปด้วยไหมไม่มีนะครับ ปิ้งน้องไปชั้น2นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้น2นะครับ โดยใช้ลิฟต์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราถึงลิฟต์เราถึงชั้น2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ชมด้านนอกกันนะครับ นี่นะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูบริเวณ รอบๆนะครับ สวยงามมากครับ ชั้น2เดี๋ยวให้มองจากชั้น2ก่อนนะครับ นี่คือภาพจากชั้น2นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูชั้น3เลยนะครับ นี่นะครับ นั้นเป็นพระอุโบสถนะครับ แล้วก็จะมี พญานาคนะครับพ่นน้ำนะครับ แล้วก็ประตูทางเข้านะครับ จะมีพญานาคสองข้างนะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้คือบริเวณวัด นะครับ บริเวณรอบๆวัดนะครับ โดยรอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชั้น3ต่อนะครับ ไปเลยครับ ไปพาเดินขึ้นไปชมชั้น3นะครับ มาครับตามมาครับ ชั้น3เราจะเดินนะครับ ไม่ขึ้นลิฟต์นะครับ เดี๋ยวเราไปชั้น3ซึ่งภายในชั้น2นะครับ ก็จะมี
ชั้น 3เหรอ
อันนี้เป็นบริเวณชั้น2นะครับ
ต้องขึ้นลิฟต์เหรอพ่อ มีบันไดมาชั้น3
เดินอ้อมไปข้างหลัง อันนี้เป็นห้องในชั้น2นะครับ น่าจะเป็นห้องรับรองนะครับ ของหลวงพ่อนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาทางขึ้นชั้น3กันนะครับ ไม่มีนะครับ ชั้น3ต้องขึ้นลิฟต์อย่างเดียวนะครับ ชั้น3 <laughs> ต้องรอลิฟต์นะครับ เดี๋ยวเราไปชั้น3นะ ติ๊งนองเต็มไหมครับ ครับผมขึ้นครับ ขอบคุณครับ
มา
ตอนนี้เราจะไปชั้น3นะครับ
ไปชั้น3 ทีมกำลังขึ้น
แม่สวยจริง
นี่เป็นบริเวณชั้น3ครับ นะครับ ชั้น3นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูชั้น3นะครับอันนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะครับ อันนี้จะขึ้นไปเจดีย์ข้างบนนะครับ นี่นะครับเจดีย์ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะครับของ เจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูรอบๆนะครับอันนี้เป็นบริเวณรอบๆของชั้น3นะครับ นี่นะครับจะมี เห็นวิวทั้งหมดสวยงามนะครับของ เจดีย์กลางน้ำนะครับและบริเวณรอบวัดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นกลางคืนนี่จะสวยงามมากนะครับเพราะว่าท่านจะเปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับ อันนี้พามาดูข้างหน้าก่อนนะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณเจดีย์กลางน้ำนะครับชั้น3นะครับของวัดหลวงพ่อพัฒน์นะครับเดี๋ยวเราจะลงแล้วนะครับ ครับหลังจากเราพาไปชมวิวด้านบนนะครับทั้ง3ชั้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไป ชมบริเวณรอบๆวัดด้านนอกกันนะครับซึ่งจะมีที่เช่าวัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อนะครับ และนี่น่าจะเป็นกุฏิของหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ที่เช่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในกันนะครับ
เป็นกองบุญเนี่ย นี่ไงร่วมบุญค่ะ
ถอดรองเท้า
ไม่ต้องซ่อน
นะครับอันนี้ด้านในนะครับสำหรับเช่าวัตถุมงคลนะครับ
ไม่น่าจะลง เป็นกองบุญเลย ไม่ใช่ให้เรารู้ว่าจะมาได้กี่โมงมาถึงกี่โมงเราจะได้
อันนี้ก็เป็นบริเวณรอบๆอีกด้านหนึ่งนะครับของวัดนะครับหลวงพ่อนะครับ จะมีศาลาการประเรียนนะครับด้านนี้นะครับ อันนี้คือศาลาการประเรียนนะครับด้านล่างจะเป็นที่เช่าวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อก็จะเป็น อาคารมูลนิธิ100 ปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับปุญญากาโมนะครับสร้างโดยดร.เสมองามหรือป่องสุพรรณนะครับมาสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านในนะครับของอาคาร มูลนิธิ100 ปีนะครับ ครับหลังจากทำบุญเสร็จแล้วก็เดินทางกลับบ้านครับสุพรรณบุรีบ้านเราครับ โชคดีเป็นของทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับ